มาพบกันอีกหนึ่ง EP นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 38 แล้วนะคะ พี่ของร้านพระเครื่องนะคะพี่ขาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พี่มาชมพระองค์แรกกันก่อนเลยค่ะพี่ขาแป๊บหนึ่งนะค่ะ ชมองค์แรกกันก่อนนะคะ พี่เป็นอัปสรค่ะนางอัปสรนะคะ พี่นี่สูงประมาณ 12 นิ้วค่ะพี่ ใต้ฐานนะคะ ความกว้างของฐานนะคะอยู่ที่ 3.5 นิ้วนะคะพี่ขานี่ค่ะแบบนี้ค่ะนางอัปสรนะคะ พี่สูง 12 นิ้วเนาะถือศาสตราวุธอะค่ะพี่นัทก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเลยค่ะพี่ดูชมดูด้านหลังนะด้านหลังจะเป็นประมาณนี้ค่ะพี่ค่ะนี่แบบนี้นะ นางอัปสรนะคะพี่ขา 1,500 บาทค่ะพี่ 1,500 บาทนะค่าจัดส่งที่100 บาทนะคะนางอัปสรมีน้ำหนักนะคะพี่เนี่ยมีน้ำหนักนะนางอัปสรค่ะพี่ขาสวยงามเลยค่ะพี่เดี๋ยวดูใต้ฐานองค์พระจะเป็นดินไทยแบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะแบบนี้เลยค่ะ 1,500 บาทนะคะพี่ต่อไปนะมาชมพระกุเช่นกันนะคะพี่แต่ไม่ทราบเลยค่ะเรียกเป็นที่ไหนเนาะ เป็นของลพบุรีแหละค่ะพี่แต่ไม่ทราบว่าเรียกว่าอะไรอะพี่ค่ะนะความสูงนะไม่ต่างกันเลยพี่ประมาณ12นิ้วค่ะพี่ใต้ฐานจะประมาณอย่างนี้ค่ะพี่ เล็กๆอย่างนี้นะคะพี่แต่มีความสวยงามนะคะพี่นี่ค่ะพันกรหรือเปล่าคะพี่อย่างเงี้ยค่ะนี่นารายณ์พันกรหรือเปล่าเป็นพิมพ์ยืนแบบนี้ค่ะพี่ไม่ทราบค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะ 1,500 บาทเช่นกันค่ะพี่ 1,500 บาทเช่นกันนะคะพี่ พี่ท่านใดชมชอบนะขอภาพเพิ่มเติมมาได้นะคะพี่ add ไลน์สอบถามแม่ค้าได้ค่ะพี่ขาเนาะจ้ะสแคปภาพมานะคะพี่แล้วก็ add ไลน์มาฝากเบอร์โทรแม่ค้าอีกครั้งนะคะ 062-617-2609 ค่ะพี่ต่อไปนะพี่มาชมหลวงปู่ทวดค่ะหลวงปู่ทวดนะมี3พิมพ์ค่ะพี่ขานี่ชมพิมพ์แรกกันก่อนนี่พิมพ์แรกนะจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่นี่ค่ะ จะมีหลวงปู่ทวด องค์เล็กๆอยู่รอบองค์พระค่ะ1 2 3 4 5 6 7 องค์ค่ะพี่ใต้ฐานด้วยเป็น7องค์นะคะพี่นี่ค่ะเปิดราคานะคะพี่ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะค่าจัดส่งที่50 บาทค่ะองค์เล็กๆนะทางร้านจะห่ออย่างดีเลยค่ะพี่ขานี่ 1,000 บาทนะต่อไปนะคะพี่ยังเป็นหลวงปู่ทวดเช่นกันค่ะนี่ค่ะพิมพ์นี้นะนี่ค่ะไม่มีพระนะคะไม่มีพระองค์รอบๆนะคะก็ถูกลงมาหน่อยค่ะพี่ขา900 บาทค่ะหน้าพระจะเป็นอย่างนี้ค่ะด้านหน้านะคะข้างๆค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะนี่อย่างนี้ค่ะใต้ฐานองค์พระจะคล้ายๆกันพี่แต่ไม่มีพระองค์รอบๆนะคะอยู่ที่900 บาทค่ะพี่ค่ะ900 บาทค่าจัดส่งนะคะพี่ค่าจัดส่งที่50 บาทค่ะคิดราคา50 บาทนะคะพี่นี่นะคะขอปรับไฟหน่อยนะคะพี่50 บาทค่ะนี่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะพี่ค่ะนี่50 บาทนะคะพี่ค่ะ900 บาทนะคะสำหรับองค์นี้นะคะพี่ขานี่แล้วก็ต่อไปนะคะพี่มาชมอีกองค์นึงค่ะองค์นี้จะเป็นปี97นะคะพี่เนื้อหาสวยงามหน่อยค่ะพี่ค่ะเนื้อหาสวยงามกว่า2องค์ที่แล้วนะคะพี่ท่านใดชอบนะปี97นะทักสอบถามแม่ค้าสแคปรูปมาได้เลยค่ะองค์นี้นะคะ 1,500 บาทค่ะพี่นี่ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ 1,500 บาทเดี๋ยวจะให้ดูใต้ฐานองค์พระนะคะพี่ขานี่จัดโปรโมชั่นให้พี่นะสำหรับพระโปรโมชั่นของเรายังมีนะคะพี่ยังมีค่ะพี่ขานี่ ยังมีนะนี่ค่ะพี่นี่ค่ะ 3.5 นิ้วค่ะพี่ตั้งหิ้งตั้งพานได้ทั้งนั้นเลยค่ะพี่ชมดูนะ ภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่ขอเพิ่มเติมมาได้ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจัดให้นะคะพี่ใน LINE ในเฟซก็ได้ค่ะพี่ทักสอบถาม inbox มานะสำหรับพี่ท่านใดนะที่ทักขอภาพมาเมื่อคืนรอสักครู่นะคะพี่ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าไลฟ์เสร็จจะถ่ายภาพให้อย่างชัดเจนเลยจ้ะพี่เนาะต่อไปนะคะพี่มาชมนี่ค่ะ ปลาหลวงพ่อพี่นะค่ะหลวงพ่อพี่นะนะวัดสนมสาวค่ะพี่ขานี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อกระดูกกรามช้างนะคะพี่นี่สวยๆแบบนี้นะคะพี่900 บาทค่ะพี่ค่ะสำหรับปลานะ900 บาทค่ะค่าจัดส่ง50 บาทเท่าปลาเครื่องนะคะพี่ไปนะคะพี่เป็นตะกรุดค่ะหลวงพ่อพี่นะเช่นกันค่ะพี่ขานี่ค่ะ900 บาทเช่นกันค่ะพี่900 บาทค่าจัดส่งที่50 บาทนะคะพี่สำหรับ EP นี้นะ EP ที่37นะคะพี่ขา EP ที่37ค่ะพี่เนาะ อุ๊ยขอโทษทีค่ะ EP ที่38ค่ะโทษทีค่ะแม่ค้าลืมเนาะพี่เนาะแม่ค้าลืมค่ะนี่นะตะกรุดนี่นะคะค่ะ ต่อไปนะคะพี่ ขอโทษทีนะ เป็นเขาเรียกอะไรคะตะกรุดครูบาวังค่ะมี2ชิ้นแบบนี้ค่ะพี่แล้วก็มีเชือกให้แบบนี้เลยเป็นของเก่านะพี่เหมาได้มาแบบนี้เป็นของเก่าเดิมๆเลยค่ะพี่ค่ะ EP ที่38นี้นะคะคิดพี่แค่700 บาทค่ะ2ชิ้นเลยนะคะพี่ได้ตะกรุด2ชิ้นเลยต่อไปนะคะพี่มาชมพระโปรโมชั่นของเรายังมีอยู่ค่ะพี่คะพระโปรโมชั่นนะยังมีอยู่ค่ะเดี๋ยวพี่ชมดูนะชมชอบแล้วทักแม่ค้าได้เลยค่ะนี่นะคะพี่หลวงพ่อโตค่ะ หลวงพ่อโตกุวัดบางกระทิงนะคะพี่นี่ถ้าแม่ค้าจำไม่ผิดนะถ้าแม่ค้าจำผิดแต่แม่ค้าต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะคะพี่ค่ะ300 บาทค่ะจับกระเช้ามาแบบนี้ค่ะพี่300 บาทเท่านั้นต่อไปนะคะพี่เหรียญหนุมานค่ะเหรียญหนุมานหลวงพ่อกล้วยค่ะพี่ขาเหรียญนี้นะอันปาก้านะคะพี่300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ข้างหลังเป็นหนุมานนะปี21ค่ะ300 บาทนะคะพี่ค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นตะกรุดค่ะพี่ตะกรุดหลวงปู่ทิมค่ะตะกรุดหลวงปู่ทิมนะคะพี่เลี่ยมมาเดิมๆแบบนี้ค่ะเลี่ยมเป็นสีแดงเนาะตะกรุดมี1 2 3 4 5 6 7 ดอกค่ะตะกรุด7ดอกนะคะพี่ขานี่300 บาทค่ะ300 บาทต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ขาพระสมเด็จ วัดระฆังนะคะพี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะนี่เนื้อหาประมาณนี้เลย นี่ค่ะด้านข้างจะเป็นแบบนี้ด้านข้างอีกข้างหนึ่งจะเป็นแบบนี้พี่ท่านใดชมชอบนะภาพไม่ชัดเจนยังไงสอบถามแม่ค้ามาได้ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ขา300 บาทเช่นกันค่ะ300 บาทนะคะพี่ค่ะต่อไปนะคะพี่เป็น ปกโพค่ะนี่ค่ะ โพนะ นี่อย่างนี้เลยเนื้อหาแบบนี้นะคะพี่ก็อยู่ที่300บาทพระโปรโมชั่นของเรานะพี่คะ2องค์500บาทค่ะบริการจัดส่งฟรีนะคะสำหรับระบบโอนเงินค่ะเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่นี่ใต้ฐานของพระจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขานี่300บาทเช่นกันค่ะพี่ขาพี่ท่านใดชมชอบแล้วภาพไม่ชัดเจนยังไงกลัวพระผิดองค์ยังไงแคปภาพมาค่ะสอบถามแม่ค้าได้เลยค่ะพี่ขาค่ะต่อไปนะคะพี่มาชมขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะนี่ค่ะตะกรุดคู่ค่ะพี่ค่ะตะกรุดคู่แบบนี้นะคะพี่ตะกรุดคู่นี่ค่ะ300บาทนะคะพี่300บาทค่ะ300บาทสำหรับ EP นี้นะเป็น EP ที่38แล้วถ้าแม่ค้าจำผิดนะแม่ค้าต้องขอโทษจริงๆค่ะวันๆนะคะยุ่งเหลือเกินค่ะพี่ขานี่ค่ะ นี่ค่ะ300บาทนะคะสำหรับขุนแผนตะกรุดคู่นะคะพี่หน้าทองอย่างนี้นะหน้าทองนะ300บาทต่อไปค่ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะนี่ค่ะหลวงปู่ทวดนะเป็นเนื้อว่านค่ะพี่ขาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่เก่าๆแบบนี้นะนี่ค่ะหลังเป็นเจดีย์นะคะพี่ขา300บาทเช่นกันค่ะ300บาทเช่นกัน ค่ะด้านข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ นี่ใต้ฐานนะคะพี่ขานะคะขอโทษนะไปไวหน่อยค่ะพี่ นี่ค่ะพี่ต่อไปนะหลวง คูสลอดค่ะหลวงพ่อปานคูสลอดนะคะพี่300บาทนะพิมพ์ขี่ไก่อย่างเงี้ยค่ะพี่ขานี่300บาทพี่ท่านใดชมชอบนะทักสอบถามแม่ค้าเพิ่มเติมได้ค่ะ นี่นะคะแบบนี้เลยค่ะ300บาทต่อไปนะคะพี่เป็นแหวกม่านค่ะแหวกม่านมีกระเช้ามาแบบนี้ค่ะพี่ค่ะแหวกม่านนะคะใส่กระเช้ามาแบบนี้ค่ะจับกระเช้ามาเช่นนี้ค่ะ300บาทเช่นกันนะคะพี่ขานี่300บาทค่ะพี่นี่ น่าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ ค่ะ น่าจะเป็นแบบนี้ด้านข้างด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะด้านหลังค่ะค่ะ300บาทต่อไปนะคะพี่เป็นอินค่ะอิน ค่ะวัดโพค่ะพี่ขานี่ค่ะเป็นอินนะคะวัดโพท่าเตียนค่ะ300บาทเช่นกันค่ะพี่ขา300บาทเป็นทองไมครอนนะคะพี่ไม่ใช่ทองแท้นะ300บาทค่ะสำหรับอินนะคะพี่ค่ะต่อไปนะคะพี่มาชมนี่ค่ะ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองค่ะพี่ขานี่ค่ะ นั้นน่าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่ ด้านข้างค่ะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่นี่ ด้านหลังค่ะใต้ฐานจะอุดก้นมาแบบนี้ค่ะพี่ขา300บาทเช่นกันนะคะสำหรับหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะคะพี่300บาทค่ะต่อไปนะคะพี่มาชมนี่ค่ะลิงค่ะ หนุมานค่ะหนุมานหลวงปู่ทิมค่ะนี่ค่ะพี่แบบนี้เนื้อนวะนะคะพี่ เนื้อนวะค่ะ นี่ค่ะ แป๊บนึงนะคะพี่ แป๊บนึงนะคะ ชมต่อนะคะพี่ค่ะเป็นหนุมานหลวงปู่ทิมเนื้อนวะค่ะพี่นี่สวยๆแบบนี้นะคะพี่300 บาทเช่นกันค่ะนี่ด้านข้างด้านหลังนะนี่ค่ะ นี่ค่ะก้นอุดผงอย่างนี้ค่ะพี่อุดแบบนี้นะคะหนุมานหลวงปู่ทิม300 บาทพี่ท่านใดชมชอบทักแม่ค้าได้เลยค่ะฝากเบอร์โทรอีกครั้งนะคะ062-617-2609ค่ะพี่ค่ะต่อไปนะคะพี่ มาชมนี่ค่ะ หลวงปู่สุขค่ะพี่ขาหลวงปู่สุขนะนี่พี่หลวงปู่สุขค่ะนี่หลวงปู่สุขนะ นี่ค่ะจับกระเช้าเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขานี่300 บาทเช่นกันค่ะข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่ นี่300 บาทค่ะพี่ขา300 บาทค่าจัดส่งที่50 บาทนะคะสำหรับหลวงปู่สุขนะคะพี่ต่อไปนะคะพี่มาชมพระขุนแผนหลวงปู่ทิมหน้าทองอย่างนี้ค่ะพี่ค่ะหน้าทองนะนี่ค่ะ300 บาทเช่นกันค่ะพี่ข้างหลังเป็นตะกรุดแบบนี้อ่ะข้างหลังเป็นยันแบบนี้นะคะพี่ขาข้างหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะหน้าทองนะคะพี่300 บาทต่อไปนะคะเป็นหน้านาคค่ะหน้านาค หน้านาคก็หน้า300 บาทเช่นกันค่ะพี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ท่านใดชมชอบนะทักสอบถามแม่ค้าได้ค่ะพี่ขาข้างหลังเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขานี่ข้างหลังแบบนี้ค่ะเป็นตัวแบบนี้ค่ะพี่ขานี่นะคะสำหรับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะอันนี้เป็นหน้านาคนะคะพี่ขาค่ะต่อไปนะคะพี่พระโปรโมชั่นของเราก็หมดไปแล้วนะคะพี่ขาพี่ท่านใดชมชอบนะสอบถามเพิ่มเติมมาได้ค่ะพี่ขาค่ะ นี่ค่ะแหวนค่ะพี่แหวนค่ะเป็นเนื้อของเนื้อสำริดค่ะพี่ค่ะนี่เนื้อสำริดนะแหวนธรรมรงค์เป็นเนื้อสำริดค่ะพี่ อันนี้600 บาทค่ะ600 บาทนะคะพี่ต่อไปชมหลวงปู่ทวดองค์ลอยค่ะพี่หลวงปู่ทวดองค์ลอยนะคะพี่ค่ะหลวงปู่ทวดองค์ลอย600 บาทค่ะพี่ขานี่องค์ลอยนะปี02ใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่600 บาทค่ะพี่ขาต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่หมุนค่ะหลวงปู่หมุนพระสายใต้นะคะพี่นี่เป็นแบบนี้ค่ะหลวงปู่หมุนนะ600 บาทเช่นกันค่ะพี่ท่านใดนะ ชอบเครื่องรางสายใต้นะคะพี่สอบถามแม่ค้าได้เลยนี่เป็นพระสายใต้นะคะพี่ขา600 บาทค่ะต่อไปนะคะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะหลวงปู่ทวดมีฟอกยาแดงด้วยนวะนะคะพี่ต่อคำว่า นี่ค่ะเฉลิมพลค่ะฉอเฉลิมพลค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ด้านข้างค่ะด้านข้างอีกข้างหนึ่งค่ะพี่ขานี่เฉลิมพลนะคะเตารีดค่ะปี05นะคะพี่ขาเตารีดปี05ต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเบตงค่ะ600 บาทเช่นกันค่ะพี่ขาหลวงปู่ทวดเบตงนะคะพี่เลี่ยมเดิมๆแบบนี้ค่ะหลวงปู่ทวดเบตงนะคะพี่เลี่ยมเดิมๆแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะพี่เลี่ยมเก่ามาแบบนี้นะคะ600 บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะต่อไปนะคะพี่จะแพงขึ้นมาหน่อยนะคะพี่เดี๋ยวก่อนพี่ชมรายการนี้ก่อนดีกว่าเป็นหลวงปู่เอี่ยม600 บาทเช่นกันค่ะหลวงปู่เอี่ยมหน้าทองแบบนี้นะคะพี่ลงทองมาอย่างนี้ค่ะสวยๆค่ะโอ๊ยขอโทษทีค่ะหลวงพ่อกันพี่ค่ะหลวงพ่อกันขอโทษทีค่ะหลวงพ่อกันวัดพระญานะคะพี่นี่ค่ะ600 บาทค่ะพี่ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านข้างอีกข้างหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่หลวงพ่อกันนะคะพี่ขาหลวงพ่อกันค่ะ600 บาทเช่นกันค่ะเหรียญหลวงพ่อกันนะคะพี่600 บาทเช่นกันค่ะลงทองมาแบบนี้นะพี่ท่านใดชอบนะทักสอบถามแม่ค้ามาได้เลยภาพไม่ชัดเจนยังไงสอบถามแม่ค้าเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาค่ะต่อไปนะคะพี่ ยังเหลือนี่ค่ะ สมเด็จค่ะฝังตะกรุดนะคะพี่ทางด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมอย่างนี้ค่ะพี่หลวงปู่ทิมนะคะพี่องค์นี้จะ500 บาทนะคะพี่ขอโทษทีค่ะที่ราคาแตกต่างกันไปนะคะพี่องค์นี้มาแพงกว่าค่ะ500 บาทค่ะพี่ค่ะ500 บาทนะคะพี่สำหรับองค์นี้นะข้างหลังจะเป็น หน้าหลวงปู่ทิมพร้อมจีวรค่ะพี่500 บาทนะคะพี่สำหรับองค์นี้นะคะพี่ขาค่ะต่อไปนะคะพี่จะมีพระมีราคาสูงหน่อยนะคะพี่เป็นเขี้ยวเสือค่ะพี่นี่เขี้ยวเสือ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานค่ะนี่ค่ะเขี้ยวเสือหุบป่าอย่างนี้ค่ะพี่ค่ะเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะเดี๋ยวชมด้านหน้านะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขานี่ เดี๋ยวชมด้านหลังด้านข้างนี่ด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะคะเฮ้ยโทษทีค่ะด้านข้างอีกข้างหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ขานี่เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ชมนะด้านข้างอีกข้างหนึ่งจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ใต้ฐานนะใต้ฐานเสือจะก้นกลมสวยอย่างนี้ค่ะพี่ค่ะเขี้ยวเสือชิ้นนี้นะ900 บาทค่ะพี่900 บาทค่ะสวยๆแบบนี้นะพี่เนื้อฉ่ำๆแบบนี้นะ900 บาทเท่านั้นค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นปิดตาค่ะปิดตาสายใต้ค่ะเป็นเขี้ยวเสือแกะปิดตานะคะพี่900 บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ900 บาทเช่นกันนี่ค่ะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นี่ด้านข้างนะคะพี่ อย่างนี้ค่ะพี่ท่านใดชมชอบนะขอภาพเพิ่มเติมแม่ค้ามาได้เลยค่ะพี่ขา900 บาทต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อน้อยค่ะ นี่ค่ะ งาแกะราหูหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ข้างหลังมีจาหลวงพ่อน้อยด้วยค่ะพี่ขานี่แบบนี้เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ขา900 บาทนะคะพี่สำหรับวันนี้นะคะโปรโมชั่นวันนี้ EP ที่38ค่ะ900 บาทนะคะพี่งาแกะหลวงพ่อน้อยค่ะงาแกะราหูหลวงพ่อน้อยค่ะพี่ขานี่นะคะพี่ท่านใดชอบนะคะทักสอบถามแม่ค้าได้ค่ะเป็นงานะคะพี่900 บาทเป็นงานะคะพี่ขาค่ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดค่ะหลวงปู่ทวดบัวรอบค่ะเนื้อนวะค่ะ หลวงปู่ทวดบัวรอบเนื้อนวะนะคะพี่พระเก็บมาอย่างดีแบบนี้เลยค่ะพี่นี่ EP นี้นะ900 บาทเช่นกันค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดนะคะพี่900 บาทเช่นกันค่ะพี่ขานี่ใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้พี่ชมดูนะไม่ชัดเจนยังไงขอภาพเพิ่มเติมมาได้ค่ะพี่ค่ะ900 บาทค่ะเขาเก็บมาอย่างดีเลยพี่ สภาพไม่ได้ใช้เลยพี่เนี่ยค่ะใหม่ๆแบบนี้เลย900 บาทนะคะพี่มีฟอกยาแดงมาด้วยนะ มีซอกยาแดงตามแขนด้วยนะคะพี่ขานี่พี่ท่านใดขอภาพเพิ่มเติมนะแม่ค้าถ่ายให้ใหม่ได้ค่ะ900 บาทต่อไปนะคะพี่ นี่ค่ะยกชุดเลยค่ะมีเสืออยู่ในหัวใจแบบนี้ค่ะยกชุดค่ะพี่นี่แม่ค้าขอที่900 บาทเช่นกันค่ะพี่ยกชุดแบบนี้นะ900 บาทสำหรับ EP ที่38นี้นะภาพไม่ชัดเจนยังไงนะคะพี่ทักสอบถามแม่ค้ามาได้นะคะขอภาพเพิ่มเติมสแคปสอบถามมาได้ค่ะเบอร์โทรแม่ค้าฝากอีกครั้งค่ะ 062-617-2609 ID Line นะคะเพิ่มโดยเบอร์โทรค่ะ 062-617-2609 ไม่ชัดเจนยังไงพี่ ทักมาสอบถามราคาได้นะคะพี่ค่ะสำหรับ EP ที่38นี้แม่ค้าต้องกราบขอบคุณพี่ๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่ท่านใดปิดพระไว้เมื่อคืนนะยังส่งพระไม่ครบรอสักครู่นะคะพี่ค่ะเดี๋ยวนัดส่งให้เรียบร้อยแล้วแจ้งไปนะคะพี่สำหรับ EP ที่38นี้ขอบคุณพี่ๆมากค่ะสวัสดีค่ะ